สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพอดีผมซื้อ ไม้ด่างนะครับ ที่เป็นที่นิยมกันอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นกวักมรกตนะครับ มีใบด่างด้วยนะครับ ลองสั่งซื้อมานะครับ จากใน Shopee นะครับในนี้ไม่ใช่ในกลุ่มในเพจนะครับ เรามาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ กระแสไม้ด่าง กำลังอยู่ในกระแสอยู่นะครับยังมาแรงอยู่ ก็ ไม่รู้ว่ากระแสนี้จะ นานแค่ไหนเราไม่รู้นะครับ แต่ว่า เราก็ขอมีบ้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล่องดูนะครับ ขออนุญาตวางนะครับ ซื้อมาเป็นใบนะครับ เป็นใบกวักมรกต ด่างนะครับ ไม่รู้จะด่างมากด่างน้อย แค่ไหนนะครับ ในที่สั่งซื้อก็คือ ใบเขาก็จะชำมาแล้วนะครับ เป็นกระถางเล็กๆนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อคนไหน อยากชอบไม้ด่างเหมือนกันโอ้ นี่ครับที่เขาบรรจุมานะครับ บรรจุภัณฑ์มาในลักษณะนี้ครับ ก็ที่ทำแบบนี้ก็น่าจะเพื่อป้องกันนะครับ การกระแทกนะครับ นี่ก็ติด เทปใสไว้อีก เขาพันเทปใสไว้นะครับ แล้วก็ม้วนออก คือเขาจะชำมาแล้วครับ เราก็นำมา ปลูกต่อได้เลยนะครับ เพาะพันธุ์ต่อก็ในกระถางแบบนี้เลยครับ เดี๋ยว แกะยากจริงเนาะ นี่ก็จะเป็นทิชชู่นะครับเขาซับไว้นะครับ เพื่อกัน ดินร่วงนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นกวักมรกต ใบด่างนะครับ เขาก็จะใส่ทิชชู่มาอย่างนี้นะเพื่อน เพื่อให้มีความชื้นนะครับ ก็ส่งไวเหมือนกันครับ ประมาณสั่งประมาณ1 วันนะครับ ก็มาถึงเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ ชำมาแบบนี้แล้วนะครับ เราจะตั้งไว้อย่างนี้ให้มันมีรากก่อน หรือว่า เราจะไปเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมว่าจะให้มันมีรากในนี้ก่อนนะครับ เกิดรากก่อนนะแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับ ก็ไม้ด่างตอนนี้ก็มี หลาย แบบหลายอย่างหลายต้น นะครับ ที่เขานิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บอนกระดาษด่าง กล้วยด่างนะครับ ที่เราเห็นที่ออกข่าวออกทีวีก็กล้วยด่างนะครับ มี มากมายหลายกว่านั้นครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้ แต่เท่าที่ผม ดูเกือบทุกวันก็น่าจะเป็นบอนกระดาษด่าง มีทั้งด่างขาวกับบอน กระดาษด่างดำก็มีนะครับ มีหลายสายพันธุ์ครับส่วนมากพวกนี้ก็จะเป็น อะโลคาเซียนะครับ ตระกูลอะโลคาเซียส่วนมาก นะครับ แล้วก็จะมีพลูด่างบ้าง อีพิด่างนะครับ ก็เพื่อนคนไหนสนใจก็เข้าไปศึกษา เพิ่มเติมได้นะครับ มารีวิว การ ซื้อกวักมรกตด่าง ไปให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนนะครับ ฝาก กด Subscribe ช่องอยู่วังน้ำเขียว Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยว มา ทำคลิปให้ดูกันใหม่วันหลังครับผม สวัสดีครับ